ตื่นสามเก้านาที สงครามครับ นักเลงยกพวกตีกันครับ นักเลงกำลังยกพวกห้ำหั่นกัน ไม่มีแต่อาวุธนะครับ มีแต่เขี้ยวกับเล็บ นี่ จากวันก่อนรกหญ้าท่วมหัว วันนี้เตียนโล่งเห็นดินไปเลย รอปลาช่อนสักหน่อยไม่เห็นสักตัวจะเอาไปทำแพะทะเอาไปย่าง เอาไปต้มโคล้ง ได้แต่คิดไม่เห็นปลา ขนาดหูยังไม่เห็นเลย เอาเลยครับ ติดกำแพงนะแล้วไม่ติดกำแพงนี่กรรมการห้ามไม่อยู่นะครับไม่มีกรรมการ เริ่มสูดดมกลิ่นกันแล้วครับผม อย่ากัดกัน ฮ่า โอ้ไอ้นี่ล้อฟรีเลยครับผม นี่ล้อฟรีล้อฟรีเลยนี่นี่ถ้าไม่ติดกำแพงมึงเละ ไอ้หลายตัวนี่เละมึงเอ้ยถ้าไม่ติดกำแพงอ่ะเอาเร็วเอาเร็วลูกนี่ ฝั่งนู้นเป็นสิบอะฝั่งนี้สองตัว เนี่ย ฝั่งนู้นเป็นสิบอะฝั่งนี้สองตัว ถ้าไม่ติดกำแพงนะ ไอ้สิบตัวนี่เละ โดนไอ้สองตัวนี้เล่นนะ เนี่ย ธรรมดาที่ไหน พอเรื่องของหมา นู่น